สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่
สวัสดีค่ะ เกาะกลางน้ำค่ะ
เกาะกลางน้ำนั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาทำอะไรคะคุณชมพู่คะ
วันนี้เรามาออกกำลังกายกันค่ะ ส่วนเครื่องเล่นจะมีอะไรบ้าง หรือมีการออกกำลังกายยังไงบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เกาะกลางน้ำนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งออกกำลังกายนะคะหนึ่งแห่งที่เป็นที่น่าสนใจของจังหวัดศรีสะเกษของเรานั่นเองค่ะ เอ่อเกาะกลางน้ำของเรานะคะ มีเครื่องเล่นต่างๆ มากมายนะคะ ให้เราสามารถเลือกเล่นได้ตามเอ่อความต้องการของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องบริหารไหล่และขา เครื่องบริหารกล้ามเนื้อขา จักรยานนั่งปั่น เครื่องกายภาพข้อเข่า และนี่ก็คือเครื่องยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เครื่องบริหารเอว มีที่ให้วิ่ง
และยังสามารถเดินออกกำลังกายกับเพื่อนและครอบครัวได้
และยังมีที่ให้นั่งพักเหนื่อย
หากเราเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกาย สามารถเลือกซื้อเครื่องดื่มได้ในราคาเป็นมิตร มิตรอะไรวะ มิตรฉาชีพไม่ใช่ละ ค่ะได้มีการมาออกกำลังกายทุกวันไหมคะ
ไม่ครับออกตาม
ตามสะดวก ก็ขอให้เอ่อขอเชิญชวนทุกคนให้มาออกกำลังกายหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับผู้ที่รักสุขภาพทุกท่านครับมาออกกำลังกายนะครับ ก็คือออกได้ทุกอย่างนะครับนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยก็ออกเรื่องของการวิ่งนะครับเพื่อสุขภาพ นะครับ อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที นะครับ เพื่อให้ร่างกายได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรขยับหน่อยเนาะ ออกกำลังกายดีต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ
มีท่า warm up สักหนึ่งท่าก่อนออกกำลังกาย
มีครับท่า warm
แนะนำเลย
ขอแสดงเลยค่ะ
แนะนำ
แสดงให้
เอาเหรอ
เลยค่ะ
ดูเลยค่ะ
ท่า warm up เหรอครับ ท่า อะไรยืดยืดเส้น
ออกกำลังกายแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ออกกำลังกายนะสำหรับ ทุกคนอะเนาะก็จะร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือได้หุ่นที่ดี firm ด้วยค่ะ ค่ะ